มื้อนี้มากินบุฟเฟ่ค่ะ
มากินขนมอร่อย
ที่ในปักกิ่งอยู่ในห้าง อันนี้น้ำเปล่าเหรอ
น้ำดื่มมันมาแบบนี้
อันนี้น้ำดื่ม แล้วนั่นสีขาวๆน้ำอะไรวะ
ไม่รู้ว่าคิดว่าน่าจะมะนาว
ขึ้นขึ้นขึ้น คือน้ำก่อน มันก็จะไหลตามสายพานเรื่อยๆนะคะ อันนี้คนละ 33 หยวน แล้วก็มีค่าน้ำซุปแยกประมาณ 5-8 หยวน เฮ้ย นี่แตงกวาอันเนี้ยอร่อย กินเปล่าๆก็ได้ หัวหอมไม่กิน นี่นะคะก็ในสายพาน หัวละ 33 หยวนเอง ในปักกิ่งนะคะ ฟึบก็จะมีคนกินอยู่น้อยๆถึงปานกลาง 33 35 15 คนหนึ่งประมาณ 165 บาท
น้ำเกินสั่ง
ค่าน้ำซุปอีกประมาณ 35 หยวน คนละไม่เกิน แต่น้ำซุปเราจะเป็น 25 หยวน จะเป็นน้ำซุปใส อันนี้ 5 หยวน อันนี้ 7 หยวน แล้วเขาก็จะให้เบคอนมาหม้อหนึ่งเนาะ เราก็ตักเอา อยากกินอะไรก็ใส่เอา อันนี้คืออะไรอะ แข็งมากเลย ใส่ดู อ่ะ ใส่ดู
มีฟักปะ
ฟัก มิสเตอร์ฟัก
ไม่เห็นเนื้อสัตว์เลยเขากินมันกันเหรอ
นี่ไง นี่ไง มีเนื้ออยู่ มีเนื้ออยู่ นี่เนื้ออะไรไม่รู้ นี่ เหมือนเป็นปลาปลาหรืออะไรเป็นเส้น
น้ำไม่อร่อยนะเนี่ยรู้นี้สั่งน้ำใสไปดีกว่า
ๆเหรอ กินน้ำก่อนนะคะ จริงๆของกินเขาหลากหลายอยู่นะ น้องบ่นว่าไม่มีเนื้อสัตว์ ให้เขาชิ้นหนึ่ง ส่วนนี้ของตัวเอง1ชิ้น ได้แล้ว นี่กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก จริงๆกะหล่ำดอกจำได้ว่าต้นเขาใหญ่มาก เคยซื้อกลับบ้านทีหนึ่ง มะเขือเทศ มะเขือเทศ อร่อยมาก อะไรก็อร่อยหมดแหละ ยังไม่ได้กินสักอย่างหนึ่ง แต่ของเขาน่ากินอยู่นะ มีหลากหลายอยู่ นี่เห็ดหูหนูขาว1ชิ้น โอ้โห จะเอาแค่ชิ้นเดียวแต่ชิ้นเขาใหญ่มากดูเรายังหยิบไม่ขึ้น โอ๊ย โอ๊ย ใส่เข้าไป อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้หรอกสักอย่างหนึ่งแหละ ชิ้นเล็กๆไปอันหนึ่ง อันนี้เมี่ยน อันนี้ ปกติจะไม่ชอบกิน แต่เดี๋ยวจะลองชิมดู น่าจะอร่อยอยู่
นี่
ไปเอาใหม่ ตะเกียบตกจ้ะ
ไม่อยากเลยเส้นน่ากิน
อร่อยมาก
เส้นน่ากินจัง
อร่อยมากออม
หวานเหรอ เส้นอะไรวะน่ากินดีกว่าดำๆเหมือนบะหมี่เลย แล้วต้องเอาทั้งหมดเหรอ
อร่อยอ่ะ ขออีกชิ้น มีบรอกโคลี่แต่บรอกโคลี่ เหนื่อยบรอกโคลี่เฉยมาก เป็นหูหนูแต่เป็นต้มเห็ดสามอย่างดูมีประโยชน์หน่อย อันนี้เป็นเต้าฟู่อ่ะแต่มันออกกรอบๆอ่ะจับต้มให้หมด นี่ผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะจับหยิบ ไปหนึ่งอัน อันนี้ของทอดเฮ้ยถ้าของทอดเรามีน้ำจิ้มไก่มาในเป๋าเว้ย เอาใส่เป๋าหน่อยค่ะ นี่แล้วเราก็ไปคาบเห็ดมา ก็เดี๋ยวขอหยิบก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวจะเต็มหม้อ ในว่าเฮ้ยได้มาอีกหนึ่งอันผัก เต็มหม้อดูหม้อเราก่อนอะไรก็ไม่รู้ เอาฟักนะฟักเผื่อจะแบบน้ำซุปหวานทำไมเขากินกันชิ้นใหญ่มากเลยอะแต่บางนะแต่ชิ้นหนาหนุ่ม อ่ะเราก็ใส่จับใส่หม้อเราไป อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะแบบเป็นฟิลขนมหนม มีแฮม อันนี้ทำแบบดินแบบกุ้งแต่ดูแล้วเป็นแป้งๆอันนี้เต้าหู้อันนี้เต้าหู้อร่อย น่าจะนะดีชอบกินเต้าหู้ค่ะ นี่อันนี้ทำแบบอันนี้มันไหมไม่เอา มีข้าวโพดทำไมข้าวโพดต้องทาแห้งๆด้วย กำลังตื่นตาตื่นใจค่ะเพราะว่าของกินเขาค่อนข้างจะเยอะ อันนี้มาแตงโม พูดได้ครั้งเดียวนะคะพูดต่อเนื่อง3ครั้งไม่ได้จะร้องเพลง เนื้อมันไม่หวานกรอบมันนุ่มๆมันเนียนๆ แต่ชอบรสชาติไทยมากกว่า เห็ดเข็มทองมาอันนึงนะ ขออนุญาตพักกินก่อนค่ะ นี่ของกินที่เอามานี่น้ำจิ้มที่เราปรุงเองซึ่งกินได้หรือเปล่ายังไม่รู้เพราะไม่กล้าแม้แต่นั่งชิม ปล่อยให้หม้อเราเดือดก่อนนะคะ ดูดิแค่นี้แป๊บเดียวเต็มหม้อแล้วดูหยิบมา อ่ะปล่อยให้เขาเดินสายพานไปก่อนเฮ้ยมีขนมเค้กมาน่ะ เค้กอร่อยเปล่าอุ้ยไม่เอาครีมเยอะอ่ะ เราลดความอ้วน ไม่กินดีกว่าค่ะ ไปแล้วนะ เห็นไหมกำลังจะกิน เห็นไหมแต่เราไม่เห็นตัวเอง นี่